โรงเรียนวัดฤกษ์บุญมี ตั้งอยู่หมู่ 4 ตำบลบางซ้าย อำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2498 ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวสุภัตราการมาสม ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดบางซ้ายนอก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดฤกษ์บุญมี โรงเรียนวัดฤกษ์บุญมี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนระดับชั้นประถมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 53 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 7 คน ปรัชญาของโรงเรียน เรียนดีกีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำประชาธิปไตย สีประจำโรงเรียน ชมพู ม่วง โรงเรียนวัดฤกษ์บุญมี มีการจัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระให้เหมาะสมตามช่วงวัย โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย และใช้การจัดการเรียนการสอนโดยระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหาสาระ และกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจ และความถนัดของผู้เรียน กิจกรรมเสริมหลักสูตร โรงเรียนวัดฤกษ์บุญมี มีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อพัฒนาผู้เรียนได้แก่ 1. กิจกรรมชุมนุมทั้งหมด 3 ชุมนุม ได้แก่ 1. ชุมนุมคหกรรม 2. ชุมนุมเกษตร และ 3. ชุมนุมศิลปะดนตรี 2. กิจกรรมวิถีพุทธ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนวัดฤกษ์บุญมี โดยทุกๆวันพระ นักเรียนและคณะครูจะไปร่วมทำบุญตักบาตร ทำวัดเช้าร่วมกับชุมชนวัดฤกษ์บุญมี เพื่อปลูกฝังความเป็นวิถีพุทธให้กับนักเรียน 3. กิจกรรมภาษาไทยวันละคำและภาษาอังกฤษวันละคำ เพื่อเป็นการฝึกฝนให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึง 6 ได้ออกมานำเสนอคำหน้าเสาธงทุกๆวัน และมีการจดบันทึกลงในสมุดวิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษ 4. กิจกรรมตลาดนัดนักเรียน เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ฝึกฝนการสร้างอาชีพ และสามารถนำทักษะและความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน 5. กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันเด็ก วันคริสต์มาส วันภาษาไทยแห่งชาติ วันสุนทรภู่ วันต่อต้านยาเสพติด เพื่อให้นักเรียนฝึกความกล้าแสดงออกและแสดงความสามารถพิเศษ ด้านรางวัลระดับประเทศ รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย รางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา รางวัลสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาที่ขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โดยการใช้แพลตฟอร์มต้านทุจริตศึกษา รางวัลดีเด่น ประเภทสถานศึกษาที่ขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา
โรงเรียนวัดฤกษ์บุญมีขอขอบคุณค่ะ